สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแอม Carzanova แล้วก็เจ้า Mercedes-AMG CLE 53 4MATIC Plus Coupe นะครับต้องบอกว่าครั้งก่อนเนี่ยเราเคยเอาตัว CLE 300 มารีวิวกันแล้วนะ วันนี้เนี่ยเราจับตัวท็อปเลยครับของอนุกรม CLE มาทดสอบกันว่า CLE 53 4MATIC Plus Coupe คันนี้มันมีอะไรที่เหนือกว่านะครับ ต้องบอกว่าราคาค่าตัวแน่นอนสูงกว่าแน่นอนตัวนี้เนี่ยเปิดอยู่ที่ 5,250,000 บาทนะครับตัว 300 เนี่ยเปิดอยู่ที่ 3,950,000 บาท ต่างกันอยู่ 1,300,000 บาท ได้อะไรที่เพิ่มเติมมาบ้าง กับความเป็นตัวท็อปของ CLE ครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังตั้งแต่ภายนอกภายในแล้วก็สมรรถนะการขับขี่ เรามาไล่เรียงกันที่ภายนอกก่อนดีกว่าไหมครับสำหรับ CLE 53 4MATIC Plus Coupe คันนี้นะครับ ดูที่รูปร่างเนี่ยก็บอกเลยครับว่ามันเป็น รถคูเป้ที่มากับความสปอร์ตแบบเต็มคันจริงๆนะ สิ่งที่แตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ part ต่างๆ ที่ทาง Mercedes-AMG เขาใส่มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้ากระจังหน้านะครับ ตัวโลโก้นี้ด้วยเห็นไหมก็จะมีโลโก้ AMG นะ ฝากระโปรงนะครับก็จะมีตัวดักลมเข้าไปเป่าให้กับเทอร์โบด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมากับ part ตกแต่งสีดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเกิร์ตข้างนะครับ ตัวกระจกข้างนะครับ แล้วก็ emblem ที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Turbo 4MATIC Plus นะฮะ รวมถึงล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กที่เป็นดีไซน์ของ AMG โดยเฉพาะแล้วก็มากับขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ กับตัวนี้เนี่ยเป็นล้อขอบ 20 ด้านหน้าเป็นยางไซส์ 265 35 ZR 20 นะครับ ส่วนด้านหลัง อันนี้เป็นยาง 295 30 ZR 20 ตัวนี้เนี่ย 4MATIC Plus เนี่ยบ่งบอกอยู่แล้วครับว่าเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปลักษณ์ภายนอกของตัว CLE 53อ๋อเกือบลืมเกือบลืมด้านท้าย เราดูด้านหน้าด้านข้างมาแล้วมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัว part ด้านล่างท่อไอเสียนะครับที่เป็น AMG แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลัง อันนี้ผมชอบเพราะว่ามันไม่ใหญ่มากมันดูแบบมินิมอลแต่ว่ามันมีความเท่อยู่ในตัว อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับที่ตัว CLE 53 เนี่ยให้มาเหนือกว่าตัว CLE 300 ครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับก็จะเห็นอารมณ์ถึงความสปอร์ตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะนั่งนะครับที่เป็นเบาะนั่ง AMG Style Sport รวมถึงพวงมาลัยด้วยนะพวงมาลัยแม้จะเป็นพวงมาลัยสไตล์เดียวกันแต่ตรงที่จับ 3 กับ 9 นาฬิกาเนี่ยจะหุ้มเป็นหนัง Nappa นะครับ เป็นหนังที่เขาเรียกว่าหนังที่เราเรียกว่าหนังกลับนั่นเองนะครับก็จะให้อารมณ์ที่เป็น feel เหมือนรถแข่งมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงบริเวณตรงด้านล่างก็จะมีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ แล้วก็เรื่องของระบบช่วงล่าง แล้วก็ท่อไอเสียต่างๆ ในการ setting ค่าตัวรถเป็นปุ่มหมุน สามารถใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณการตกแต่งคอนโซลหน้า นะฮะก็จะมีการใช้แผง Kevlar เข้ามา แล้วก็มีการเย็บด้ายแดงนะครับนอกจากนี้แล้วในส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของเข็มขัดนิรภัย หรือว่า belt นั่นเอง ตัวนี้มากับ belt สีแดงนะครับกับ belt สีแดงซึ่งบ่งบอกความเป็น AMG นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็ห้องโดยสารภายในของ CLE 53 นะครับแต่เรื่องของการขับขี่สมรรถนะจะเป็นยังไง เงิน1,300,000 บาทที่จ่ายเพิ่มขึ้นไปเนี่ยมันจะ ต้องบอกว่าอารมณ์การขับขี่มันจะเหนือกว่าขนาดไหนเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับ เอาละครับหลังจากที่เราดูภายนอกภายในกันไปแล้วนะว่าตัว CLE 53 เนี่ยมันมีอะไรที่เหนือกว่าตัว CLE 300 นะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของ performance กันบ้างโอ้โหอันนี้ชัดเจนแน่นอนนะครับตัว Mercedes AMG CLE 53 เนี่ยมันมากับเครื่องยนต์ที่เป็น AMG นะครับเป็นone man one engine นะครับเครื่องยนต์จะเปลี่ยนบล็อกเลยตัวนี้จะเป็นบล็อก V6 นะครับ Bi-Turbo นะครับแต่ยังเป็น Mild Hybrid เหมือนเดิมนะพละกำลังเนี่ยก็มากขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยจากตัวเดิมที่เป็น CLE 300 เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ 258 แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรตัวนี้เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 459 แรงม้าแรงบิดเนี่ยขยับขึ้นมาสูงถึง 560 นิวตันเมตรนะครับขณะที่อัตราเร่งนะครับตัว CLE 53 เนี่ยทำอัตราเร่งอยู่ที่ 4.2 วิเท่านั้นเองนะครับส่วนตัว CLE 300 เนี่ยตามสเปคนะเขาอยู่ที่ 6.2 นะครับไหนๆแล้วเนี่ยก็พูดกันถึงเรื่องของช่วงล่างกันด้วยเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวช่วงล่างเนี่ย ก็จะเป็นช่วงล่างแบบ Adaptive Air Sus อยู่แล้วนะทั้งเหมือนกันทั้งตัว CLE 300 แล้วก็ตัว CLE 53 คันนี้นะครับแต่ว่าตัว CLE 53 คันนี้เนี่ยมันจะเหนือกว่านะครับโดยที่มันจะเป็นตัวช่วงล่างแบบ AMG Dynamic Line นะครับซึ่ง feeling การขับเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าขับแบบในเมืองไม่ได้ใช้ความเร็วก็ถือว่าค่อนข้างเป็นช่วงล่างที่สปอร์ตเอาเรื่องเลยทีเดียว feeling มันก็จะเป็น feel แบบนุ่มนวลแต่บวกความตึงตังความสปอร์ตเข้าไปนิดหน่อยนะครับสำหรับโหมด comfort นะส่วนโหมดสปอร์ตนั้นก็แน่นอนครับช่วงล่างก็ค่อนข้างแข็งอยู่แล้วนะเพราะว่าเอาไว้รองรับสมรรถนะการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับอ่ะคราวนี้เรามาลอง feeling ของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ในโหมดสปอร์ตเนี่ยก็ถือว่าก็เอาเรื่องอยู่นะ แรงม้ามันมาอยู่แล้วแรงบิดมันมาอยู่แล้วนะครับในการขับขี่เนี่ยสำหรับการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่าโหมด comfort ก็โอเคนะครับแต่ถ้าใครที่บอกว่าแหมซื้อตัว CLE 53 มาแล้วเนี่ยจะขับโหมด comfort มันจะใช่เหรอมันต้องไปโหมดสปอร์ตหรือ sport plus เดี๋ยวผมลองให้ดูครับว่า feeling มันเป็นยังไงนะครับอ่ะเราสามารถปรับโหมดได้ที่ด้านล่างของพวงมาลัยนะครับก็ปรับไปที่โหมดสปอร์ตเลยนะ feeling มานะเดี๋ยวผมลองปรับเรื่องของนี่ด้วยเสียงของท่อไอเสียด้วยเพราะว่าตัว CLE 53 เนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปโหมด comfort เนี่ยหลังจากสตาร์ทเครื่องไปแล้วเครื่อง warm เรียบร้อยแล้วผ่านช่วงเครื่องที่มันเย็นไปแล้วเนี่ย รอบเครื่องยนต์ต่ำลงนะครับก็ เสียงท่อจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะแต่ว่าพอเป็นโหมดสปอร์ตอยากให้ feeling ของเสียงท่อดังเราสามารถปรับโหมด ตรงปุ่มด้านซ้ายของพวงมาลัยได้นะครับ อ่ะเสียงท่อก็จะคำรามขึ้นมาหน่อย เสียงของเครื่องยนต์ V6 นะครับผมบอกเลยว่าแม่มัน เร้าใจจริงๆนะฮะการขับขี่ feeling ของเกียร์ที่มันเป็นเกียร์แบบ 9 speed ของเขาเนี่ย มันต่อเนื่องได้ดีมาก แล้วก็อารมณ์ของการส่งต่อกำลังแต่ละเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยมันเหมือนมี torque ตลอดเวลานะครับ โอ้โห ฟังเสียงดูครับคุณผู้ชม ตัวช่วงล่างเนี่ยถือว่าสปอร์ตแล้วก็หนึบหนับเลยดีเลยทีเดียวนะครับขับมั่นใจนะครับ แต่ว่าถ้าขับความเร็วที่มันสูงมากจนเกินไปเนี่ย ผมรู้สึกว่า feeling ของตัวรถเนี่ยหน้ามันจะค่อนข้างลอยนิดนึงนะครับ แต่นั่นคือความเร็วที่มันเกิน speed limit ของทางกฎหมายไปแล้วนะ เพราะว่าจริงๆตัวนี้เนี่ยมันสามารถวิ่งความเร็วสูงสุดได้ถึง 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าขับความเร็วประมาณช่วง 200 เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าหน้าลอยสักนิดหนึ่ง แต่นั้นมันเป็นความเร็วที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เอาความเร็วที่เราใช้งานทั่วไปเนี่ย 120 130 ผมว่า feeling ของรถเนี่ย แหมมันขับมั่นใจเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงเรื่องของระบบเบรกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรก AMG นะครับ ซึ่งก็เอาไว้หยุดพละกำลังแรงม้า 449 แรงม้าของเขานะ ก็ถือว่า feeling ของการเบรกเนี่ย หนึบหนับเลยทีเดียว เอาอยู่เลยทีเดียวนะ กดนี่เห็นเลยว่ามันสามารถเอารถอยู่นะครับ รวมถึงเรื่องของช่วงล่างที่มันทำได้balance พอดีกับการรับน้ำหนักตัวรถในการเบรกด้วย ก็รู้สึกมั่นใจครับเวลาในการขับ CLE 53 คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดกันสักนิดนึง โอ้โห เป็นไงครับ เสียงเสริมมันได้อยู่นะ แต่ถ้าใครบอกว่าแม่เสียงมันดังไปก็สามารถกด เรื่องของถ้อยเสียให้มันเบาลงได้ นะกดก็เสียงก็เบาลงนะครับ อันนี้ก็เป็น feeling ของคนที่สามารถที่จะเลือกได้นะว่าชอบเสียงท่อแบบไหน แต่สำหรับผมเนี่ย ผมขออนุญาตเสียงดังเลยแล้วกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรื่องเบรกที่เราไว้ใจได้เนี่ยหลังพวงมาลัยมี paddle shift ให้เราใช้นะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าแหมการเบรกเนี่ยบางทีไม่มั่นใจถ้าไม่มี engine brake ช่วยนะแป้น paddle shift หลังพวงมาลัยก็สามารถใช้งานได้ นะ ฟังเสียงเชนเครื่องสักนิดนึงฮะ โอ้โห1,300,000 บาทผมว่า แค่นี้ก็คุ้มแล้วฮะ ขยับขึ้นมาเป็น CLE 53 นะฮะ feeling การกอดโค้งต่างๆเนี่ยบอกเลย มันเป็นสปอร์ตคูเป้ที่เอาจริงขับสนุกมากๆ รูปแบบของตัวถังตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถคูเป้ก็จริงนะ แต่มันเป็นแบบสี่ที่นั่งนะครับ ซึ่งทาง Mercedes-Benz เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัว Mercedes-AMG เนี่ยเขาก็มีตัว SL ถ้าใครที่อยากได้เป็นคูเป้จ๋าๆไม่มีที่นั่งตอนหลังอีก 2 นะ ก็ SL ไปเลย ส่วนใครที่รู้สึกว่าแม่ยังมี feel ครอบครัวอยู่บ้างนะครับ มี รถคูเป้แต่ด้านหลังเนี่ยยังมีที่นั่งอยู่ ตัวนี้ก็เป็นแบบ 4 ที่นั่งนะครับสำหรับตัว CLE 53 อ่ะเราก็ลองกันพอ ให้รู้สึกอยากกันพอสมควรนะกับตัว CLE 53 คันนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรถประเภทนี้นะ อยากลองขับ อยากลอง feeling ว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะ ก็ไปที่โชว์รูมหรือว่า dealer ของผู้จำหน่าย AMG Mercedes AMG นะครับ ก็เชื่อว่าจะได้สัมผัส feeling อย่างที่ผมได้สัมผัสวันนี้อ่ะอันนี้ก็เป็น feeling ที่ผมได้ลองขับนะครับ เดี๋ยวเราลงไปสรุปกันสักนิดดีกว่าว่าวันนี้ตัว Mercedes AMG CLE 53 4MATIC Plus Coupe คันนี้ ผมขับแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็ได้ลองขับตัว CLE 53 4MATIC Plus Coupe เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องของ performance เนี่ยประทับใจอยู่แล้วนะ เพราะว่าตัวเครื่องยนต์ V6 ที่เป็น Mild Hybrid นะครับ พละกำลัง 459 แรงม้า แรงบิด 560 นิวตันเมตรเนี่ย โอ้โห มันสะใจอยู่แล้ว เรื่องเสียงเครื่องยนต์ที่สามารถที่จะเลือกได้นะ ว่าจะอยากให้เสียงท่อเนี่ยดังหรือเบาแหมนี่คุณพ่อบ้านน่าจะชอบครับ ออกจากบ้านเปิดเสียงท่อเบาๆก่อนนะพอออกไปข้างนอกอยากจะคำรามไม่ได้เลย สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะใช้เสียงท่อเป็นแบบไหนนะครับ feeling ของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าสปอร์ตจ๋าเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากได้นุ่มๆนะ ก็ลองไปดูตัว CLE 300 แล้วกันครับ เพราะตัวนั้นเนี่ยตัวถุงลมที่เป็น Adaptive Suspension เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ อยากได้ feeling ที่มันนุ่มนวลก็สามารถขับได้ อยากได้ feeling ที่สปอร์ตก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยแม้จะเป็น comfort แล้วก็เถอะ feeling มันก็ยังสปอร์ตอยู่นะ แต่ส่วนใครที่ชอบการขับขี่ที่เน้นพละกำลัง เน้นการขับขี่ที่ performance จ๋าๆต้องมา CLE 53 คันนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการขับขี่เนี่ยโดยรวมเนี่ยผมถือว่ามันเป็นรถที่เป็น performance อยู่แล้วเนาะแต่ที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ 4MATIC Plus นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อเนาะเพราะว่าคำว่า 4MATIC อย่างที่เรารู้นะครับว่ามันเป็นการขับเคลื่อนแบบ 4 wheel drive นะครับ ซึ่งตัว CLE 53 นี้ก็ให้ตัวเทคโนโลยีนั้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัว 4MATIC Plus ตัวนี้เนี่ยความเป็น dynamic ของเขาเนี่ยตัว CLE 53 คันนี้เนี่ยเขาต้องการให้รถคันนี้เนี่ยขับขี่สนุก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยเขาจะเทกำลังการขับเคลื่อนเนี่ยไปที่ล้อหลังที่มากกว่า มันก็ให้feeling การควบคุมที่สนุกมากกว่า ในสไตล์ที่เป็นรถขับ 4 แต่ว่าพละกำลังเนี่ยไปถ่ายทอดที่ล้อหลังมากกว่าล้อหน้านั่นเองนะครับก็เป็นสไตล์ที่ CLE 53 เนี่ยมอบให้กับคุณรวมถึงเรื่องของเพลาท้ายด้วยนะ หลายคนคงจะรู้นะครับว่ารถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยมันวงเลี้ยวค่อนข้างจะกว้างนะครับแต่ในตัว CLE 53 คันนี้นะครับเพลาท้ายเนี่ยเขาสามารถช่วยเลี้ยวได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ววงเลี้ยวของ CLE 53 คันนี้ถึงไม่กว้าง เพราะฉะนั้นแล้วการขับขี่ในเมืองนะครับการยูเทิร์นหรือว่าการถอยจอดต่างๆ คันนี้ขับได้ง่ายมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น feeling ที่ผมได้สัมผัสตัว CLE 53 มาวันนี้สำหรับราคาค่าตัวของ CLE 53 4MATIC Plus คันนี้เนี่ยเปิดไว้ที่ 5,250,000 50,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นรถยนต์สปอร์ตที่ประกอบในประเทศ แล้วก็ตั้งราคาได้น่าสนใจทีเดียว เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัว CLE 300 เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ 3,950,000 บาทนะตัวนี้เพิ่มอีก1,300,000 บาท ได้ชุดแต่งมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ได้เรื่องของ performance เรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็ระบบช่วงล่างต่างๆ ที่ให้มา ผมถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับกับ1,300,000 บาทที่จ่ายเพิ่มเติมเข้าไป เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชอบ performance จ๋าๆนะครับโยกมาขับ Mercedes AMG CLE 53 4MATIC Plus Coupe คันนี้เลยครับ